สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม เรามาดูข่าวเช้าของ chelsea เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สิงห์ถูกเสนอฟริกและกุนย่าทางเลือกในแดนหน้า โดย chelsea ถูกเสนอให้คว้าตัวชูเอาฟริกและก็มาติอุสกุนย่าสองกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ โดยทาง The Evening Standard สื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่า chelsea ได้รับการเสนอให้ยืมตัวฟริกกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสไปใช้งานในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังพร้อมเงื่อนไขในการซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเช่นเดียวกับทางกุนย่าตัวรุกชาวบราซิล โดย chelsea นั้นกำลังมองหาขุมกำลังในแดนหน้าเพิ่มเติมหลังจากตัวเลือกสำรองอาร์มานันโดโบยาบาดเจ็บหัวเข่าพักยาวและจะพลาดช่วยทีมในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วจึงไม่ปิดโอกาสทุกความเป็นไปได้ในการสัญญากับศูนย์หน้าคนใดคนหนึ่ง ซึ่งการรายงานนั้นกุนย่าเองก็กำลังชะลอการตัดสินใจหลังได้รับความสนใจจากทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์และก็ทางลีดส์ยูไนเต็ดสองทีมพรีเมียร์ลีกเพราะต้องการรอดูท่าทีชัดเจนจากทางสิงคราม chelsea ทางนี้แอตเลติโกมาดริดนั้นพิจารณาปล่อยตัวฟริกในช่วงเดือนมกราคมนี้เพราะความต้องการในการย้ายทีมของเจ้าตัวขณะที่ผลงานในช่วงครึ่งซีซั่นแรกเนี่ยมีเพียงแค่สี่ประตูจากทั้งหมด สิบแปด เกมที่ลงเล่นรวมทุกรายการเป็นการลงตัวจริงลาลิก้าเพียงแค่ห้าเกมเท่านั้นขณะที่ผลงานของกุนย่าเองก็น่าผิดหวังที่สุดแล้วยังยิงประตูในช่วงซีซั่นนี้ไม่ได้เลยจาก สิบเจ็ด เกมที่ลงเล่นรวมทุกรายการซึ่งเป็นการลงเล่นตัวจริงเกมลาลิก้าสเปนเพียงแค่สองเกมเท่านั้น เรือจัดชุดใหญ่ล่าตัวจูดและซาก้าเข้าสังกัดนะ โดยทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยวางแผนเสริมทีมในอนาคตโดยเล็งไปที่จูดเบลลิงแฮมและก็บูกาโยซาก้าสองดาวเตะทีมชาติอังกฤษโดยทั้งเบลลิงแฮมและก็ซาก้าต่างก็ทำผลงานในเวทีฟุตบอลโลกได้ดีนะฮะโดยเฉพาะรายแรกที่ตอนนี้กลายมาเป็นหนุ่มเนื้อหอมได้รับความสนใจจากหลายทีมดังทั้งในอังกฤษและก็สเปนรวมไปถึงสโมสรในลีกฝรั่งเศสแต่ทางด้านทางเกรเกรแฮมเบเบอรี่จากทางสื่อต่างประเทศก็ได้รายงานข่าวนะว่าแมนซิตี้เนี่ยเตรียมที่จะเล่นใหญ่กันอีกครั้งในตลาดหน้าร้อนปีต่อไปโดยบอร์ดบริหารเรือใบสีฟ้าเล็งไปที่เบลลิงแฮมและก็ซาก้าสำหรับการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมด้วยการที่สโมสรเพิ่งต่อสัญญาเป๊ป กวาร์ดิโอลาออกไปถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ส่งผลให้แชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนพร้อมหนุนหลังกุนซือชาวสเปนอีกครั้งและหนนี้มีชื่อเบลลิงแฮมกับซาก้าอยู่ในความสนใจซึ่งทางสโมสรก็พร้อมดึงมาให้เป๊ปใช้งานในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะ สำหรับทางเบลลิงแฮมมีสัญญากับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถึงปี สองพันยี่สิบห้า และทางซาก้าก็ผูกโยงกับทางอาร์เซนอลไปถึงช่วงกลางปี สองพันยี่ ยี่สิบสี่ ซึ่งต้นสังกัดของทั้งสองรายการนี้กำลังหาทางต่อสัญญากันใหม่โดยด่วนที่สุดนะโดยเชื่อกันว่าการเข้ามาของแมนซิตี้นั้นจะสร้างความหนักใจให้กับทางดอร์ทมุนด์และอาร์เซนอลในการรั้งดาวเตะให้อยู่กับทีมต่อไปในอนาคตโดยฝั่งทางมิเกลอาร์เตต้าไม่อยากจะเสียซาก้าออกจากทีมและปรารถนาให้ปืนใหญ่เร่งดำเนินการต่อสัญญานักเตะโดยเร็วที่สุดในครั้งนี้ ส่วนกรณีของเบลลิงแฮมนอกจากปัญหาเจรจากับทางดอร์ทมุนด์ฐานะสโมสรที่ถือสัญญาตอนนี้ทางด้านของเรือใบสีฟ้าต้องแข่งขันกับหลายสโมสรอาทิเช่นเรอัล มาดริดและก็ Liverpool เป็นต้นดร็อกบ้าป็อกบ้าตรึงฟอร์มกริชมันในฟุตบอลโลกยกเทียบหนึ่งสตาร์ดังเลยนะโดยงานนี้ทางดิเย่ด็อกบ้าและก็ทางพอลป็อกบ้านะฮะลองออกมาชื่นชมอองตวนกริชมันตัวรุกทีมชาติฝรั่งเศสพร้อมเปรียบเทียบกับหนึ่งสตาร์ดังโดยการนี้ทางดิดิเย่ด็อกบ้าตำนานกองหน้า chelsea และก็ทางพอลป็อกบ้ากองกลางของจูเวนตุสยกย่องฟอร์มการเล่นของอองตวนกริชมันตัวรุกทีมชาติฝรั่งเศสหลังมีส่วนสำคัญช่วยทั้งเกมรุกและก็เกมรับพาตราไก่เอาชนะทีมชาติโมร็อกโกผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ไปเจอกับทีมชาติอาร์เจนตินาในวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ถึงนี้ ทางนี้ป็อกบ้าเองก็ได้โพสต์ ไอ จี Story นะว่ากริชมันกองเต้เข้าใกล้แชมป์ไปอีกก้าวแล้วขณะที่ดร็อกบ้าเองก็กล่าวว่ากริชมันเนี่ยสร้างความประหลาดใจกับผมเป็นอย่างมากเลยนะแต่ว่าเพราะเขาเป็นนักเตะระดับมันสมองและมีคุณภาพดีเขาจึงเล่นแบบนั้นได้เขาดูเหมือนกองเต้มากกว่ากริชมันซะอีก เบนเซม่าลงสนามอุ่นเครื่องให้กับทางราชันนะโดยทางคาริมเบนเซม่าหัวหอกจอมเก๋าทีมชาติฝรั่งเศสลงสนามนะฮะอุ่นเครื่องให้กับทางเรอัล มาดริดท่ามกลางข่าวอาจจะคืนทัพตราไก่ลงเล่นนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ก็เป็นได้ซึ่งเบนเซม่าจำต้องออกจากแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศส ก่อนทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง จะเปิดฉากขึ้นเนื่องจากสภาพร่างกายที่ไม่เต็มร้อยแต่กุนซือดิดิเย่เดชองกุนซือของทีมก็ไม่ได้เรียกใครมาแทนที่และก็ใช้งานนักเตะเท่าที่มีจนกระทั่งพาทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อีกครั้งด้วยเหตุนี้เองมีกระแสข่าวอีกรอบนะว่าเบนเซม่าเตรียมที่จะเดินทางกลับไปสมทบทีมตราไก่เพื่อจะลงนัดชิงชนะเลิศกับทางอาร์เจนตินาวันอาทิตย์นี้เนื่องจากไม่ได้โดนถอดออกจากรายชื่อชุดฟุตบอลโลกแต่อย่างใดขณะที่เดชองเองก็ไม่ได้ปฏิเสธถึงกระแสข่าวนี้หลังถูกนักข่าวจี้ถามหลังจบเกมรอบตัดเชือกที่เอาชนะโมร็อกโกไปสองต่อศูนย์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาแถมราชันก็ไม่ได้ขัดขวางในเรื่องนี้ โดยมีความเคลื่อนไหวล่าสุดของเบนเซม่าที่กลับมาฟื้นฟูร่างกายกับทางเรอัล มาดริดและก็สามารถลงสนามเกมอุ่นเครื่องพบกับทางเรกาเนสวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยลงสนามไปทั้งสิ้น สี่สิบห้า นาทีแรกก่อนถูกถอดออกไปพักในครั้งนี้ ยังไม่มีการรายงานยืนยันนะว่าการคืนสนามอุ่นเครื่องของเบนเซม่านี้จะเป็นการเตรียมตัวสำหรับการกลับไปเล่นทางทีมชาติฝรั่งเศสนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกหรือเป็นเพียงแค่การเคาะสนามเพื่อเตรียมตัวเล่นกับทางเรอัลมาดริดในโปรแกรมหลังจบฟุตบอลโลกในครั้งนี้กันแน่ ราชันประกาศเซ็นล่วงหน้าเอนริกนะ โดยทางเรอัลมาดริดนั้นประกาศนะฮะอย่างเป็นทางการในการเซ็นสัญญาล่วงหน้าคว้าตัวเอนริกเฟลิเป้กองหน้าดาวรุ่งมาจากทางพาเนรัสเป็นที่เรียบร้อยโดยจะย้ายมาเล่นให้กับทางราชันชุดขาวในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเอนริกนั้นได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรระดับท็อปของยุโรปหลังสร้างความฮือฮามาตั้งแต่เด็กที่ยิงประตูระดับเยาวชนให้กับทางพาเมรัสไปได้มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ประตูจากทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นัดก่อนจะขยับขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมายักษ์ใหญ่ในยุโรปนี้ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริด เชลซี บาร์เซโลนา และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงต่างต้องการได้ตัวแข้งเทพวัยสิบแปดหกปีรายนี้ก่อนจะสิ้นสุดท้ายเป็นทางราชาชุดขาวที่บรรลุข้อตกลงกับทางพาเมรัสสำหรับการย้ายทีมทั้งสองสโมสรได้มีการยืนยันถึงการย้ายทีมของเอนริกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวนั้นจะเดินทางเยี่ยมชมสโมสรราชันชุดขาวในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ซึ่งเอนริกนั้นจะเล่นให้กับทางพาเมรัสไปอีกสองปีเพื่อจะรออายุครบ สิบแปด ปีก่อนจะย้ายเข้ามาถิ่นซานดิเอโกเบนาเบลในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานข่าวว่าเรอัลมาดริดนั้นจ่ายเงินค่าฉีกสัญญามูลค่ากว่า หกสิบ ล้านปอนด์อ่าและก็ค่าภาษีอีก สิบสอง ล้านยูโรโดยจะเซ็นสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมด้วยออปชั่นอีก สาม ปีถึงปี สองพันสามสิบ ซึ่งทางเรอัลมาดริด โซซิดัส เอสโปติวา พาเมรัส และก็เอนริก และครอบครัวของเขาได้บรรลุข้อตกลงที่นักเตะจะสามารถย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดได้เมื่อเขาอายุครบเกณฑ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ โดยแถลงการณ์ของทีมชุดขาวได้กล่าวระบุเอาไว้ จนถึงตอนนี้เอนริกเองจะฝึกซ้อมต่อที่พาเมรัสนักเตะจะเดินทางไปที่มาดริดในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เพื่อเยี่ยมชมสิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสร ส่วนด้านทางเลล่าปาริล่าประธานสโมสรพาเมรัสกล่าวเสริมนะว่าประนั้นได้เสร็จสิ้นการเจรจาครั้งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลบราซิลแล้วซึ่งข้อเสนอของเรอัลมาดริดเนี่ยสอดคล้องกับความสามารถของมหาศาลเลยนะของทางเอนริกและก็สอดคล้องกับเป้าหมายทางการกีฬาและการเงินที่เราได้กำหนดไว้ตั้งแต่เริ่มต้นการเจรจาส่วนทางเอนริกเองก็กล่าวภายหลังข้อตกลงดังกล่าวลุล่วงแต่ว่าผมขอขอบคุณพาเมรัสแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบราซิลแชมเปี้ยนของอเมริกาแชมป์โลกและก็สโมสรในใจผมตลอดไปที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นเป็นอย่างที่ผมเป็นในวันนี้โดยที่ช่วยสานฝันหลายอย่างของผมให้สำเร็จและเคารพในความปรารถนาของผมและครอบครัวที่จะทำความฝันให้เป็นจริงจนกว่าผมจะได้ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดนั้นผมจะยังคงอุทิศตนต่อไปเพราะผมอุทิศตนเสมอ เพื่อพาเมรัสได้มากขึ้นในสนามและก็ทำประตูได้มากขึ้นคว้าชัยชนะได้มากขึ้นคว้าแชมป์มากขึ้นและความสุขที่มากขึ้นสำหรับแฟนๆของเราในครั้งนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ